ติดโควิดด้วยความผิดพลาดด้วยความประมาทเลินเล่อของเราโดนพักงานแล้วคนที่รอเราอยู่ล่ะเราจะได้กลับไปเจอเขาไหมณตอนนั้นเราไม่ได้ห่วงชื่อเสียงเราแล้วอะครับ
ใช่ อือฮึ
เราห่วงเรื่องความเป็นความตายแล้วถ้าเกิดเราไปขึ้นมาจริงๆแล้วแม่เราอยู่ยังไงวะแล้วพี่น้องเราอยู่ยังไงวะลูกน้องเราอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนั่นจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ใหญ่โตมากสำหรับตูม
ใช่
ตอนที่ตัวเองอยู่ในห้อง ICU อะครับบอกตัวเองว่าถ้าเกิดตูมผ่านวิกฤตนี้ไปได้เนี่ยปีหน้าวันเกิดอะตูมอยากบวชให้แม่เราเห็นแม่เราข้างนอกมานั่งมองแล้วน้ำตาไหลอย่างเงี้ยเราบอกกับตัวเองว่าแบบทำยังไงที่จะเปลี่ยนน้ำตาแม่อันนั้นอะ ให้มันเป็นน้ำตาที่แบบมีความสุขได้
ถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับในรายการ One Day with Matthew รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ MONO29 กันนะครับ